สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชม วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 13 เดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช 2564 มื้อนี้ครูมวลชนมาอยู่ตลาดนัดโคกระบือชมภูบุตร หรือตลาดหนองแกอำเภอเมืองจังหวัดของเฮานะครับ บาดนี้เขามาโซนกล้วยครับบาดสิมานำเรียนราคากล้วย ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบราคาของกล้วยว่าเป็นจังได ของเสาร์มื้อนี้นะครับก็สินำเรียนพี่น้อง ให้ได้รับทราบ สอบถามราคากล้วยพี่น้องเบิ่ง กล้วยหลายครับมื้อนี้
สำหรับพี่น้องโชเฟอร์รถทางบ้านหนองฟ้านาโพไหมครับทางอำเภอเสรภูมินะ
เดี๋ยวไปนำเรียนพี่น้อง ฟัง เนาะให้ชมบรรยากาศ
พี่น้องแล่นมาทางบ้านหนองฟ้านาโพ
จากสนามกล้วยนะครับโซนของกล้วย
ทางอำเภอเสรภูมินะ
ของตลาดเมืองเหลือเท่านี้แหละ
เอาโชเฟอร์รถแล่นไหนดอก เอาได้ยินประกาศแล้วมาขอไม่การนะครับเลยนะ
กล้วยหลาย
ไปทางหนองฟ้านาโพทางอำเภอเสนะ เอาโชเฟอร์มาทางขอไม่การนะครับนะครับ
ท่านนายห้อยกำลังซื้อกัน พ่อลุง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ เปิดเท่าไหร่ครับนี่อยากเท่าไหร่นี่
โอ้ยเดี๋ยว47
อยาก 47ท้องไปครับนี่ให้ไถ่ทับปะ
เมียนครับ กล้วยถึกครับกล้วยถึก
กล้วยเถิกบ่ผมนึกว่ากล้วยแม่กล้วยเถิกอยาก 47ครับมันเสื่องดูมันจอย
กล้วย มันเสื่องดูหลายมันจอย กล้วยปล่อย
มันเสื่อง
ครับ
เอาเบิ่งให้พี่น้องไปเบิ่งครับ
เออ
กล้วยเถิก47ครับพี่น้องเบิ่งเอา พี่น้องสนใจเอาลูก
ว่าหลายเพิ่นก็ บ่ต่ออยู่บ่มีผู้ต่อดอกมัน
สามารถต่อรองได้เนาะอันพ่อลุง
ครับต่อรองได้
ครับผม เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
084
084
41
41
68
68
639
639จากไสครับพ่อลุง
พนมไพรครับ
พนมไพรเอามันมานะพ่อลุงเด้อขอบคุณหลายครับ
ครับผมครับ
เอานำเรียน ครับผม สวัสดีครับ พ่อลุง พ่วงนี่มาจากตัวละพ่วงนี่
พวกนี้ก็ห้อง60,000
ฮะ
ห้อง60,000สามต้น
สามตัวเดี๋ยว60,000
ครับ
เถิกเบิดทึ่งแม่
เพิ่งทั้งหมด
เถิกทึ่งหมดอยาก60,000พี่น้องเบิ่งครับ คันแยกตัวขายบ่ครับ
แยกก็ขาย
แยกก็ขายสมมติว่าแยกตัวนี้หลายปานใดนี่
23
23อันนี้23ตัวกลางนี่อันพ่อลุง
ตัวกลางนี่ 15,000
15,000
ครับ
ตัวนี้เด้
ตัวนี้ก็เท่าตัวนี้แหละ
โอ้23
ครับ
เอาให้พี่น้องเบิ่งครับ23 10,500 15,000หรือ 15,000 15,000อันนั้นก็23เหมือนกันครับ แต่คันซื้อทั้งสามตัวเนี่ย60,000ติพ่อลุง พ่อลุงมาจากไส
สุรินทร์
มาจากสุรินทร์เอาฝากเบอร์โทรได้พ่อลุง
ก็เคยบอกแล้วเนาะ
จำบ่ได้ดิพ่อลุง
จำไม่ได้
เอานี่เอาเพราะเป็นหยังพ่อลุงเนาะ
098
098
623
623
7135
7135 พอลุงมาจากสุรินทร์แล้วพี่น้องสนใจกันมากนะครับบักเทิกหน่อยทั้ง3ตัว
ครับ
ขันเอาไปเหมือนถึง60,000ต่อรองเลยนะพ่อลุง
ต่อได้
ต่อได้ต่อได้ต่อได้สบายบายนะครับพี่น้องเอาเบิ้งนะครับบักเทิกหน่อยเอาไปเลี้ยงเอาไปขุนนะครับขอบคุณหลายนะพ่อลุงนะลูกหลานที่ไปด้วยบัน โอ้สะท้อนแสงแห้งกันเดี๋ยวไปทางคุณ ชมบรรยากาศ ไม่หอยกำลังต่อรองกัน สวัสดีลูก แม่เขาลูกว่าติดกลุ่มๆอยู่นี่
แม่นครับแม่น ขายเพิ่นน่ะล่ะ
ขายเบิดทุกตัวติลูก
ขายเพิ่นละบ่
โอ้
ขายเพิ่นตัวละ5,500
เนี่ย โอ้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 ขายหมดแล้วครับ ทำได้ห้อยเพิ่นซื้อหมดเลย ลูกมาจากทางไหนลูก
พยัคฆ์ครับผม
มาจากพยัคฆ์ กับสารคามเขานะครับเอามาขายหมดโอ้ลูกใช่หมานตะเด็กต้นมันหมานได้ลูกเด้อ
ครับผม
เดี๋ยวพอยางต่อกัน
เอาท่านนี้เริ่มละให้เคลื่อนรถลงจอดทางด้านล่างครับ เคลื่อนรถลงจอดทางด้านล่าง2389ยโสธร
กล้วยกระไหล เอาสวัสดีครับ พ่อลุง เมียสาวเบิดตินี่
นั่นแม่สาวเนี่ยตัวถูก
เอาเปิดเมียสาวนี่ก่อนอยากได้เท่าไหร่ครับ
จะได้25,000
อยากได้25,000ครับ เมียสาว25,000พี่น้องเบิ่งครับ หน้าตากัดงาม ตัวนี้บักเทิงหน่อยเปิดเท่าไหร่พ่อลุง
เปิด20,000
เปิด20,000 25,000กับ20,000ต่อรองได้ทุกตัวนะครับ ฝากเบอร์โทรแนว
ครับสมมติโชเฟอร์รถคันหาด้านหน้าคนด้วยการจะมี
ศูนย์หยังจำว่าได้บ่
092
092
483
483
8249
8249จากไสครับ
สวัสดีครับ
จากสวัสดีบุรีนะครับพี่น้องมาเปิดได้นะตัวนี้เปิดไป25,000เนาะ ตัวนี้เปิดไป20,000นะพี่น้องสนใจ ติดต่อเบอร์โทรตามนั้นนะครับ โอ้ยหันมาทางนี้กัน
ครับครับครับ
สวัสดีครับ ประมาณเท่าไหร่ละเนี่ย
โอ้ยมัน16หนึ่งครับ
สองตัวคือตัวละ16
ตัวละ16ตัวนี้15ครับ
15,000กับ16,000โอ้บักมินิหน่อยเฮานี่
นี่น้อย
เถิกเบิดคือแม่เบิดดิ
แม่หนึ่งผูหนึ่งครับ
แม่หนึ่งพอหนึ่งอันนี้เถิกคือแม่
ผูครับ
นั่นแม่บ่
แม่ครับ
โอ้เปิดไว้ตัวอยากได้ตัวละ16,000ครับ
ครับ16,000กับ15,000
16,000กับ
ต่อได้
นี่ตัวนี้
ใส่งามตัวนี้
บักไส้งามนี่ก็เปิดไป16นี่ นี่แม่น้อยก็เปิดไว้15สามารถต่อรองได้ครับ ตัวนั้นคือจะขายเนาะเขามีกาแดงๆขายเอาฝากเบอร์โทรนะครับเอา
ขายหรือมั่งครับ เบอร์หยังเนาะเบอร์โทร
<laughs>
ฮะ เบอร์หยังครับ
อันนั้นก็แม่นหมดตินั่น
แม่นครับมันบ่ได้ขาย
โอ้หมูนั่นอยากได้เท่าไหร่สันมื้อน่ะ
ตัวหนึ่ง35ตัวหนึ่ง20,000นี่ครับแม่มันนี่
แม่มัน20,000ติ
ครับ20,000นี่
แม่ลูกตินั่น
บ่ครับตัวเดียวนี่
โอ้ตัวเดียวนั่น20,000
ครับ
นะครับนี่พี่น้องก็มา
096ครับ
096
เดี๋ยวเคยได้เลยต้นนั้น
ตัวนี้ก็ละ
332
เอาว่าไปเลย
332ว่าไปเลย
3875
3875จากไสลูก
เชียงขวัญครับ
เชียงขวัญ
บ้านไว้หลืม
บ้านไว้เดี๋ยวเอามันหมานเด้อ
ครับครับ
มันหมานเด้อเอาเด้อ
ครับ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 
ขออนุญาตย่างต่อกันบ่มันหมานแตะเช้าเด้อนะเฮา
ย่างต่อไปเรื่อยครับ
ครับมีส่งประกอบด้วยการก็ได้ครับ พวกบริการพี่น้องกันทุกคนครับพี่น้องมีปัญหาการซื้อขาย
30,000 กว่า
มาได้มา
ขายแล้วบ่ครับนี่
ติดต่อสอบถามได้
ไปครับไป
เอาขั้นได้เรียบร้อยแล้วจังได้ก็เคลื่อนเลยครับเคลื่อนกันทุกขั้นเลยนะ
สวัสดีครับเอา ได้มาจะโคมแล้วครับมื้อนี้
โอ้ยสองโคมมันบ่ได้ขายหรอก
ใส่นี่บ่
กล้วยบ่งาม
โอ้ยมันก็งามปานนี้ล่ะ <laughs> อยากเท่าไหร่ครับนี่
โอ้ยอยาก85,000
อยาก85,000โคมนี่บ่ครับ
สองโคมสองโคม
สองโคม85,000ห่วยมันก็จะซื้อตัวนี้ติบ่
มันบ่งามบ่งาม
เปียดอยาก85,000นะครับ85,000ตกโคมละ40,000กว่า โอ้ นั่งรวยๆนี่นะครับ85,000 4โตนี่ครับแม่ลูกสองโคม85,000ต่อรองได้เนาะเอา
ได้อยู่
ฝากเบอร์โทรนะครับ
บ่มีโทรศัพท์
มาจากไสครับเอา
อยู่อุบล
จากอุบลเอาโอ้มันหมาได้เอาเด้อบ่ได้เอาเมียบ้านดอกเฮามื้อนี้ได้ขายแท้แล้วไปดอกครับขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับ
สวัสดีครับเอา อยากเท่าไหร่นะครับนี่
20,000 กว่า
20,000เท่าไหร่
แปด
28,000 28,000เอาพี่น้องเบิ่ง มาจากอุบลนำกันบ่ครับ
บ่ตะเหลียด
ผมมาตะเลดเลยครับนี่ 28,000ต่อรองได้เนาะครับ
แล้วก็จะเอาบ้านขาย
<laughs> ฝากเบอร์โทรได้อากาเอา
บ่ได้ไม่มีครับ
ครับผมเอามันหมานเด้อ
ครับครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
ชมบรรยากาศครับ
โอ้ยหามันนะ
ได้หอยกระไรแล้วก็ย้อนแสง ไปเบิ่ง พี่น้องชมบรรยากาศครับผมเลย สวัสดีเอา ได้มาสองตัวนี่บ่
แม่นครับ
แม่ทั้งสองคือมีผู้นำผู้หมดบ่
ผู้ แม่นครับผู้ทั้งสองตัว
เอา เปิดขายเป็นคู่คือขายเป็นตัว
ขายคู่ครับ
คู่เท่าไหร่ลูก
62,000ครับ
62,000ตัวละ31,000สามารถต่อรองได้คือเก่าเนาะเอาเนาะ 67,000สามารถต่อรองได้ อยู่ทางไหนล่ะพ่อลุง ไป ตัวน้อยนี่ได้ขายแล้วบ่นี่ แล้วฝากเบอร์โทรเอา
062ครับ
062
517
517
6076
6076จากไสครับผม
อยู่ละเอียดนี่นะครับ
อยู่ละเอียดเอามันหมาเด้อเอาเด้อเอาขออนุญาตย่างต่อครับ ชมบรรยากาศไป
มาแจ้งทางกองบริการได้เลยครับ
สวัสดีครับเอา ด้านนี้อยากเท่าไหร่นี่เพียนสาวหน่อย
24,000ครับ
24,000เอาพี่น้องเบิ้งครับ 24,000เป็นเตาปลาเลี้ยงกันด้วยครับ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เนาะ ให้พี่น้องได้เบิ้งก่อน 24,000เป็นตะน้ำไปเลี้ยง เอายืนดีๆลูกยืนดีๆโชว์คุณได้ไหมอันเดียเลี้ยงเงินเออนั่นอย่างที่ตัวสู่กล้องอย่างที่ตัวเอา ต่อรองได้ สบาย
ครับต่อรองได้
เอาฝากเบอร์โทรลูก
0922835079
มาจากไสครับ
จากจตุครับ
จากจตุมันมาเด้อลูกเด้อ
ครับผม
เดี๋ยวพอยางอีกต่ออีกก่อน ไปครับ ทางส้นวัวก็หลายทางส้นกล้วยก็หลายอย่างยากคือกันละมัน ช่วงบรรยากาศของสวนของกล้วยครับ ครับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ครับขอข้าวสบายดี